ก็เมื่อกี้ก็ทำการเทสตู้ใหม่ไปนะครับ <coughs> แต่ว่า ไอ้ มันเป็นเป็นตู้มือสองนะครับ อืม พอได้ตู้มือสองมาไอ้หกสิบยี่สิบยี่สิบนะครับ ได้มาแล้วแล้วก็เลยเทสเครื่องกรองมัน ปรากฏว่า โชคดีไปครับ เครื่องกรองครับ นี่ ไฟรั่วครับ นะฮะ ดีไม่ช็อตปลานะครับผม เพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้ใส่ปลาลงไป เลยต้องทำการถอดออกมาแล้วเปลี่ยนใหม่นะฮะ เป็นกรองใหม่ นะครับผม นี่คือข้อผิดพลาดของการซื้อ ตู้ปลามือสองนะครับ แต่ไม่เป็นไร เรารอบคอบดี เราแก้ไขได้ ซื้อมาเสร็จเรียบร้อยเราเปลี่ยน ครับ ก่อนลงปลานะครับ เราต้องเช็คก่อนนะฮะว่าไอ้น้ำที่เราใส่ลงไปแล้วเนี่ย กับก๊อกที่เราใส่ลงไปเนี่ย คือตัวเครื่องมันมีความชำรุดหรือเสียหายหรือไม่นะฮะ ถ้า <coughs> เกิดว่าชำรุดแล้วก็ทำการเปลี่ยนซะให้เรียบร้อยนะฮะ ครับผม ผมก็ไปเปลี่ยนเอาอีกตัวหนึ่งมา สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็ แลกกับชีวิตปลาทั้งตู้ ตอนแรกจะเอาตะเพียนทอง แพลทินัม แล้วก็ คือสายพันธุ์ตะเพียนนะครับ เอามาลง อ่า เนี่ยครับ ผลปรากฏว่า เจอไฟรั่วซะก่อน โชคดีที่ผมตรวจพบก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะทิ้งทันทีเลย เกะกะมาก อืม คือเอามือไปล้วงไงครับ ตอนแรกว่าเฮ้ย มัน พอเราต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เราก็ลองเอามือไปจับน้ำดูครับ ปรากฏว่ามันช็อต ช็อตผ่านน้ำขึ้นมาเลย โอเคนะครับ ครับผม